สวัสดีค่ะ ร้านนรินทร์การยางนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตล้อยางป้ายแดงนะคะ เข้าใหม่ ลเพิ่งลงจากรถหกล้อสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นล้ออีซูซุนะคะ พร้อมยางมีตั้งแต่ล้อกระทะขอบ สิบห้า ยันล้อแม็กขอบ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ยี่สิบ นะคะ อันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ พร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ Bridgestone อันนี้ล้ออีซูซุ พร้อมยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นอีซูซุตัวใหม่ ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสอง นะคะ เพิ่งลงเลย อันนี้เป็นล้ออีซูซุ X Series นะคะ พร้อมยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ Bridgestone ปี ยี่สิบสอง ล้อกระทะพร้อมยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ Bridgestone ปี ยี่สิบสอง หากลูกค้าท่านใดที่ที่กำลังมองหาล้อยางป้ายแดงนะคะ ติดต่อร้านนรินทร์การยางได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ด ห้าหกห้าหก ขอบคุณนะคะ